นั่งรอรถจนเบื่อ กว่าจะไปอีกทีก็นั่นก็เลยนั่งกรรมฐานไปเลย นั่งกรรมฐานไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราทำไมเป็นแบบนี้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะกลายเป็นทักษิณไปหมดแล้วอะ ใช่ไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยแต่กลายเป็นพวกทักษิณไปหมดละโอ้ น่ากลัวจังเลยเนาะ คนมียศมีตำแหน่งหัวงอกหัวดำจะกลายเป็นพวกทักษิณไปหมดละ หรือว่าโดนปิดปาก ด้วยแบงค์สีเทา หรือว่าโดนปิดปากด้วยแบงค์สีเทา10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน คนบ้านเราหัวงอกหัวดำเป็นพวกทักษิณไปหมดแล้วเหรอ โอ้ อยู่ดีๆนั่งวันนี้ นั่งถึงพ่อร5พ่อร5บอกเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรากลายเป็นพวกทักษิณไปหมดแล้ว หรือว่าโดนแบงค์ ม่วงแบงค์ สีเทาปิดปากเหรอ แย่เนาะบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้เห็นผิดเป็นชอบไปหมดแล้วเหรอหัวงอกหัวดำ เหรอ ไม่เอาบ้านเมืองแล้วใช่ไหมเอาเงินปิดปากใช่ไหมตายไปบาทนึงยังไม่ติดเลยตายไปน่ะเงินยังไม่มีเลยนะในปากบาทนึงไอ้สัปเหร่อมันก็ควักออกนะ เอาเงินไว้ทำพ่อเหรอไว้ทำอะไรเอาความดีไว้ไม่ดีเหรอเดี๋ยวนี้หัวงอกหัวดำเป็นพวกทักษิณหมดแล้วเหรอบ้านเมืองเนี่ย กูถามพวกมึง โอ้ชั่วเนาะ ไม่ว่าใครๆตอนนี้เป็นพวกทักษิณไปละโอ้ ว่าไปนั่นเลยนะพวกมึงนี่นะ มีหน้าหนาหรือหน้าบางอ่ะ มีฮิริโอตปะมีความละอายกันหรือเปล่าหรือว่าใกล้ไปไหนก็ใกล้ตายละเอาเงินไว้ให้ลูกหลานให้ลูกหลานผ่านเล่น ไหนๆก็จะตายแล้วใช่ไหมเก็บเงินไว้ให้ลูกหลานสบายดีกว่าใช่ปะความคิดชั่วๆพอตายเสร็จพวกมึงเจอยมพบาล แล้วไม่ทันข้ามแดนมันมีแดนถ้าตายปุ๊บเนี่ยนะมันมีแดน มนุษย์นะบางคนอยู่แดนมนุษย์ยังไม่ได้ข้ามไปแดนแห่งวิญญาณนะไอ้บุ้งยังไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่วนอยู่นั่นเลยไอ้บุ้งยังอยู่แถวนั้นอยู่เลย ไอ้บุ้งยังไม่ได้ไปไหน ไอ้บุ้งบอกเนี่ยเดี๋ยวนี้คนพวกเนี้ยเป็นพวก ไอ้เนี่ยไปหมดละ เห็นผิดเป็นชอบไปหมดละ ตามหมาหางด้วนไปหมดเลย <laughs> บ้านเมืองเลยนี่ตามหมาหางด้วนไปละ อายะ โอ้ เนี่ยว่าจะไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงซะหน่อยเนี่ย โอ้ตาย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 เป็นหมาหางด้วนกันหมดแล้วเหรอเป็นพวกทักษิณหมดละ เห็นผิดเป็นชอบหมดละตามืดมัวไปละ เหรอเห็นสีอะไรเหรอที่ตามืดมัวนะเห็นสีเทาโอ้ เดี๋ยวนี้คนนั้นโอ้ไม่อยากพูดแล้วเดี๋ยวมีปัญหา ไม่อยากพูดแรงกว่านี้เวลาที่นั่งเนี่ยที่ฉันนั่งฉันเห็นนั่งเห็นบ้านเมืองโดยตรงฉันนั่งให้บ้านเมืองโดยตรงนะ สิ่งทั้งหลายประสิทธิ์ประสาทในตัวฉันเนี่ย ในประเทศไทยนะ พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง ตอนฉันนั่งเนี่ย ฉันก็เชิญท่านมาประสิทธิ์ประสาทในร่างกายฉันเนี่ย แค่มาแค่กระแสจิตมันนิดนึง ไม่ใช่มาแฝงตัวฉันล่ะ ท่านส่งกระแสจิตมา นี่บ้านเมืองเราคนดีมีน้อยมาก นอกนั้นชั่วหมด ชั่วแบบไหน เห็นผิดเป็นชอบ เก็บเงินไว้เนาะ เดี๋ยวให้ลูกหลานผลาญเนาะ ตายไปยังไม่รู้เลยวิญญาณไปไหน พวกมึงตายไปยังไม่รู้เลย บางคนจำไว้เลยนะ มีเครื่องราชไว้ครอบครองตัวเอง เวลาตายไปเนี่ย ยมพบาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณทั้งหลายจะเข้าใกล้ไม่ได้ เข้าใจไหม แต่ถ้าพวกมึงไม่มีแล้วเนี่ย อย่างทักษิณตั้งแต่ด็อกเตอร์ทักษิณ กลายเป็นนายทักษิณ กลายเป็นหมาทักษิณ ตายไปไม่มีที่อะไรคุ้มครองเลย ไม่มีอะไรคุ้มครองเลย ตายไปเหมือนหมาจริงๆนะ เหมือนหมานะ เขาเรียกว่า อดีตชาติเป็นยังไง ปัจจุบันชาติเป็นอย่างนั้น เคยเป็นสูงสุดแล้วตกลงมาต่ำสุด แล้วพวกมึงก็จะไปตามมันใช่ปะ พวกที่เป็นเนี่ยใส่เครื่องราชดีๆเนี่ย จะไปตกต่ำตายทักษิณเหมือนทักษิณหมดเลยใช่ปะ หาหมาหางด้วนเหมือนกันหมดใช่ปะ ตามใบเห็นนะ มีเครื่องราชดีๆไม่ชอบ จะเป็นหมาหางด้วน ตามใบเหอะ หูตานี่มันฝ้ามวยหมดแล้วใช่ไหม เอาเงินไว้ให้ลูกหลานดีกว่านะ ตายไปมียศมีตำแหน่งไม่ชอบใช่ไหม ถึงพวกมึงมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าพวกมึงผิด ยมพบาลเขาก็เอาไม้ เอาหอกเอาดาบทิ่มพวกมึงอยู่ดี เข้าใจไหม ถึงพวกมึงตายไปเนี่ยนะ ลูกหลานใส่เครื่องราชให้เนี่ยนะ ลูกหลานใส่เสื้อผ้าให้ มีข้าราชการเนี่ยนะ ถ้าพวกมึงไม่มีจิตเป็นสำนึกเป็นข้าราชการเนี่ยนะ เป็นสำนึกข้าราชการที่ดีนะ พวกมึงก็เหมือนหมาตัวหนึ่งที่ตายไปนะ ไอ้ควาย